ต้มไก่ทำข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวก็หุงแล้วค่ะ หุงแล้วเรียบร้อย หุงข้าวเรียบร้อย แล้วเราก็ต้มปีกไก่น่องไก่จ้า มันจวดจวดแต่แซ่บ ต้มอีกสักรอบ ต้มอีกรอสักหน่อย ความจริงก็มีน่องไก่ มีอกไก่ มีตัวไก่อยู่นะ แต่มนไม่ชอบค่ะ มนชอบกิน เละปีกไก่ขาไก่แบบนี้ค่ะ เพราะว่าซื้อมาเป็นกิโลก็ทอด ทอดก็อร่อย เอ่อ แกงอ่อมก็อร่อย แล้วก็นึ่งก็อร่อย แล้วก็ ทำข้าวมันไก่ก็อร่อย <laughs> แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง ตักข้าวแล้วเด้อ จะกินข้าวมันไก่แล้วจ้า ที่ตักข้าวฝรั่งทิ้ง ฝรั่งโยนทิ้งไปทางไหนแล้วไม่รู้ หาไม่เจอ ฝรั่งล้างถ้วยล้างซ้ำ แล้วก็เก็บ ดีโพด ไม่รู้ฝรั่งเอาไปไว้ไหน มา ตักข้าวแล้วก็จะ จ้า แซ่บๆน้ำกันจ้า โอเค พอดีเลย อืม ไก่ใส่ไป มันชอบอย่างนี้แทะ อารมณ์ว่าแทะนิดๆ ทอดก็อร่อยนะคะ ทอดน้ำ ทอด เอ่อ กรอบๆ อร่อยอร่อย อ่า ปีกไก่เนี่ยค่ะ ทอดกรอบๆอร่อย อารมณ์ได้แทะหน่อยหน่อย สี่ สี่ปีก เพราะว่ามันชอบ เนื้อติดมันแล้วก็มีหนัง โอเค เลิศละ ราดน้ำสักหน่อยดีน้ำซุป เดี๋ยวค่อยเอาไปซด เลิศเลยทีนี้ เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มไก่ น้ำข้าวมันไก่มาราด มาจ้า น้ำจิ้มไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่สำเร็จแล้วก็น้ำซุป มา เรามาราด เรามาราดน้ำจิ้มไก่ไปเลย น้ำข้าวมันไก่ไม่ใช่น้ำจิ้มไก่น้ำข้าวมันไก่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยเป็นน้ำมันไก่ น้ำข้าวเอ่อน้ำข้าวมันไก่อ่าสำเร็จรูปค่ะ ที่อยู่ในขวดนะคะ หอมมากเลยอร่อย อร่อยเวอร์ค่ะ มากินด้วยกันค่ะพี่น้อง สุดยอด น้ำซุปก็พร้อม จ้ะมาจ้ามาจ้า กินข้าวมันไก่ด้วยกันจ้า <laughs> มากินข้าวมันไก่ด้วยกันจ้ะ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูป น้ำจิ้มขวดนะจ๊ะ ขวดเบ้อเร่อเลย อืมครับ ต้มไก่ ต้มปีกไก่แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะปีกไก่นะปีกไก่ อันหนึ่งอันสอง เพราะว่ามันซื้อมาทอดไงซื้อมาทอดเมื่อวานแล้วก็ ต้มใส่วุ้นเส้นเมื่อวานนี้แล้วก็มันก็เหลืออีกเออเอาวันนี้ก็เราก็มีน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมเอ้ยน้ำจิ้มไก่อยู่ น้ำจิ้มไก่ไม่ใช่ของแม่ประนอมของของคนอนะของคนอรู้สึกจะเป็นของคนอ เดี๋ยวไปดูให้ เป็นของ คนอนั่นแหละ มันชอบแบบไก่ติดมันนะคะก็เลยแบบ เนื้อที่ปีกมันจะมีมันมีอ่ามีหนังด้วยมันก็จะอร่อย ซื้อมาทำ ซื้อมาทำอ่า มาใส่ต้มเส้นเนาะ ก็ทำได้หลายอย่างหลายเมนูซื้อมาทำต้มเส้น แล้วก็ทอดกิน แล้วก็นึ่งกิน แล้วก็ ต้มแซ่บก็ได้ คั่วก็ได้ ทำได้หลายเมนูปีกไก่ ติดมัน ชอบ เวลาไปกินข้าวมันไก่ถ้าไม่เอาเอาจะจะสั่งสองอย่างก็คือไก่ทอดแล้วก็ไก่ติดมัน ชอบติดมัน เนื้อไม่ค่อยชอบส่วนมากเนื้อก็จะไว้ให้แฟนให้สามี กับลูกสาว แต่ลูกสาวก็อารมณ์เดียวกัน ชอบแทะ <laughs> แทะ เวลาทอดไก่นะนางชอบแทะ นางชอบมากเลย ไก่ทอดนะนางชอบ เห็นไก่ทีไรอู้ได้กินไก่ทอดอีกแล้ว นางชอบไก่ทอด มาอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ monni channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ monni channel ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย